DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมันไอรอนแมนมหาประลัยคนเกราะเหล็กภาค 2 ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่เมืองมอสโกที่แสนหนาวแนบหลังจากที่โทนี่สตาร์กได้บอกต่อพี่น้องร่วมโลกว่าเขานี่แหละคือไอรอนแมนและในตอนนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งที่ได้ดูพระเอกจากทีวีอยู่เขาก็ได้เรียกลูกชายของเขามาไอ้หนุ่มหน้าโหดคนนี้เขามีชื่อว่าไอแวนเวนโก้ตัวร้ายในภาคนี้เลยเว้ยชายคนนั้นก็ได้บอกกับเวนโก้ว่าคนคนนั้นควรที่จะเป็นลูกชายของเขาเขาก็ได้ขอโทษทุกๆอย่างที่เขาได้ทำลงไปกับลูกชายและพี่แกก็ได้สิ้นใจไปทำให้ไอเวนโก้นั้นโกรธมากพี่แกก็ตะโกนลั่นเลยและหลังจากนั้นเขาก็ได้สานต่องานที่พ่อของเขาทำไม่สำเร็จเขาก็คิดที่จะทำลายล้างตระกูลสตาร์คให้ได้พี่แกก็เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างทุบไปทุบมาจับนู่นผสมนี่ไอเวนโก้นั้นก็มีนกแก้วอยู่ตัวหนึ่งด้วยและแล้วเวนโก้ก็สามารถทำมันได้สำเร็จและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของความมันในเรื่องนี้6 เดือนต่อมาโทนี่สตาร์คในชุดไอรอนแมนได้กระโดดลงมาจากฟ้าและบินว่อนไปทั่วและพี่ไอรอนแมนก็ได้ลงมาถึงพื้นด้วยความเท่เลยเว้ยเฮ้ยร่อยแรงนี่พี่บ่าวเราที่นี่มันก็คืองาน Stark Expo ที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่และหลังจากการเปิดตัวที่เท่โทนี่สตาร์คได้กล่าวสุนทรพจน์เปิดงานนี้พูดไปพูดมายาวชิบหายเลยและเขาก็ได้บอกว่าแท้ที่จริงแล้วพ่อของเขานั้นเป็นคนเริ่มงานนี้เอาไว้ตั้งหากงาน Stark Expo นี้ก็ได้ให้ทุกคนมาดูความล้ำหน้าของเทคโนโลยีต่างๆแถมงานนี้ก็เปิดยาวนานถึง1 ปีเต็มๆและหลังจากที่พระเอกยุ่งวุ่นวายกับงานนั้นเสร็จไปโทนี่ก็กำลังจะกลับบ้านแต่ก็ได้มีเจ๊สาวคนหนึ่งได้มาหาโทนี่ที่รถเธอก็ได้ให้หมายเรียกไต่สวนกับพระเอกเพราะว่าโทนี่นั้นถูกเรียกเข้าพบคณะกรรมาธิการอาวุธของวุฒิสภาครับและในวันรุ่งขึ้นโทนี่ก็ได้มาตามหมายเรียกนั้นไอ้หน้าจืดก็ได้มาถามพระเอกมากมายเลยเกี่ยวกับเรื่องที่โทนี่ได้ทำไอรอนแมนขึ้นมาเพราะว่าพวกเขานั้นอยากที่จะเอาชุดของพระเอกมาเป็นของหลวงและพวกเขาก็ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธคนใหม่ของกองทัพมามันมีชื่อว่าจัสตินแฮมเมอร์มันนั้นก็สาธยายใหญ่เลยว่าโทนี่นั้นเก่งจริงแถมพ่องของพระเอกก็เก่งมากด้วยแม่งมึงหลอกด่าเหรอวะเนี่ยและตลอด6 เดือนที่ผ่านมาที่โทนี่ได้บอกว่าเขาคือไอรอนแมนมันทำให้ทุกๆคนหวาดกลัวมากกว่าความสบายใจแถมพวกเขาก็ได้เชิญเจมส์โรดเข้ามาพูดอีกคนด้วยโรดี้ก็ได้มาพูดกับพวกกรรมาธิการเกี่ยวกับเรื่องไอรอนแมนซึ่งพี่แกนี่ก็อยู่ฝ่ายโทนี่และพวกกรรมาธิการได้เปิดเผยภาพให้กับสื่อดูว่ามีประเทศต่างๆพยายามสร้างชุดลอกเลียนแบบของพระเอกแต่แล้วโทนี่ก็ได้แฮกเข้าระบบและได้เปิดเผยคลิปจริงๆให้กับพวกเขาดูว่าที่จริงแล้วประเทศเหล่านี้ล้าหลังกว่าพวกเรามากแถมพี่แกก็ได้หักหน้าไอ้แฮมเมอร์ซะแล้วแท้เพราะว่ามีงานที่มันกำลังสร้างชุดเลียนแบบของโทนี่อยู่ด้วยแต่มันทำไม่สำเร็จแถมก็พังไม่เป็นท่าเลยหน้าแหกไปเลยละมึงอะทำให้พระเอกของเรานั้นสรุปได้ว่าตอนนี้ไม่มีประเทศไหนในโลกตามเราทันโดยเฉพาะไอ้แฮมเมอร์และไอรอนแมนก็จะเป็นของเขาต่อไปอเมริกาจะมั่นคงและจะเป็นเสาหลักให้กับสันติภาพของโลกได้โคตรเฟี้ยวเลยอ่ และในตอนนั้นไอเวนโก้ได้ประดิษฐ์อุปกรณ์สุดเจ๋งของมันได้สำเร็จซึ่งมันเป็นแส้พลังงานไฟฟ้าแถมมันก็ฟาดทีวีก็ไว้ละไว้ตัดภาพมาที่แคลิฟอร์เนียโทนี่ก็กำลังวุ่นวายกับงานของเขาอยู่พี่แกนั้นต้องกินน้ำผักวันละหลายแก้วเลยเพื่อที่จะต่อสู้กับอาการบางอย่างของเขาเพราะว่าต่อปฏิกรณ์กลางอกของเขานั้นทำให้พาราเดียมซึมเข้าไปในเลือดของพระเอกจนกลายเป็นพิษแถมตอนนี้พิษก็มีถึง 24% ไปแล้วและการใส่ชุดเกราะไอรอนแมนก็จะเร่งปฏิกิริยานั้นให้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยและแท่นพาราเดียมก็เสื่อมสภาพเร็วมากแถมไม่มีธาตุตัวใดในโลกมาทดแทนมันได้อีกด้วยว่าแล้วเจ๊พอดก็เข้ามาด้วยความโมโหเพราะว่าโทนี่นั้นได้บริจาครูปสุดแพงของเขาจนหมดแถมเขาก็ไม่ไปดูแลบริษัทอีกด้วยทั้งสองก็เถียงกันไปเถียงกันมาโทนี่ก็เลยยกตำแหน่ง CEO ของ Stark Industries ให้กับนางเอกไปเลยและให้เธอนั้นดูแลทุกอย่างแทนพระเอกด้วยเจ๊แกงงๆเลยสิมึงทำอะไรของมึงวะเนี่ยที่จริงแล้วโทนี่นั้นรู้ตัวเองครับว่าเขานั้นกำลังจะตายพี่แกก็เลยอยากให้มีคนดูแลงานเขาต่อได้ไงที่มอสโกได้มีชายคนหนึ่งเอาจดหมายมาให้กับเวนโก้มันก็รู้แล้วครับว่าโทนี่สตาร์กกำลังไปดูงานแข่งรถที่โมนาโกที่บ้านของโทนี่พระเอกของเราก็กำลังวัดมวยกับแฮปปี้ลูกน้องคนสนิทของเขาอย่างเมามันแต่แล้วอีเจคนหนึ่งก็โผล่มาพร้อมกับพอดโทนี่ถึงกับหยุดมองกันเลยทีเดียวพอดนั้นได้นำฝ่ายกฎหมายมาเพื่อที่จะให้โทนี่เซ็นมอบอำนาจให้กับเธอพระเอกก็ได้ถามชื่อเธอครับว่าเธอนั้นชื่ออะไรเหรอจ๊ะคนสวยเธอคนนี้แกมีชื่อว่านาตาลีรัชแมนแถมโทนี่ก็ให้เธอขึ้นไปชกกับแฮปปี้อีกด้วยซึ่งโทนี่นั้นก็อยากได้เธอมากพระเอกก็เลยหาข้อมูลเธอและได้เห็นว่าเธอนั้นเซ็กซี่มากอีกด้วยแต่แล้วเจ๊แกก็อาจแฮปปี้ซะเละเลยไว้พระเอกของเราก็ยอมเซ็นรับรองอำนาจไปเลยล่ะครับและภาพก็ได้ตัดมาที่โมนาโกได้มีการจัดแข่งขันรถซิ่งกลางปีที่นี่โทนี่และพอตก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยครับแถมพระเอกก็ได้เจอกับไอ้แฮมเมอร์ที่นี่อีกด้วยแต่โทนี่นั้นก็ไม่อยากที่จะคุยกับมันพระเอกก็ได้เข้ามาวัดพิษในกระแสเลือดของเขาตอนนี้มันเกินครึ่งแล้วนะเนี่ยโทนี่เอ้ยไปหาหมอตาหลวงแต่แล้วในทีวีก็ฉายไปที่โทนี่เพราะว่าพระเอกของเราก็จะลงแข่งขันด้วยไว้และการแข่งขันก็เริ่มขึ้นทุกคนซิ่งกันอย่างเมามันและในงานนั้นเอเวนโก้ก็แอบแฝงตัวเข้ามาด้วยพี่แกก็เดินเข้าไปในสนามและแล้วมันเอาอาวุธของมันออกมาและมันก็ฟาดรถสขาดสองท่อนแล้วไว้แฮปปี้เลยนางเอกก็รีบซิ่งไปหาโทนี่ทันทีไอเวนโก้ก็ฟาดไม่ยั้งและมันก็ได้ฟาดใส่รถของพระเอกแล้วไว้และรถคันหลังก็ได้ชนกันระเบิดตูมมันก็กำลังจะมาซ้ำพระเอกอีกแล้วแต่โทนี่ก็ได้สู้กับมันพระเอกก็ล่อมันฟาดใส่น้ำมันจนระเบิดอีกทีตูมเกิดเป็นโกโก้กันแต่แล้วแฮปปี้ก็ได้มาชนมันเลยแต่หน้าส้นตีนมันก็อื่นเหลือเกินมันยังไม่ตายเลยไว้และแล้วพระเอกก็ออกกระเป๋ามาพี่แกได้สวมชุดไอรอนแมนที่เป็นกระเป๋านั้นและได้สู้กับมันเลยไว้ไอ้แวนโก้ก็ฟาดพระเอกไม่ยั้งดึงกันไปดึงกันมาพระเอกของเราก็อัดมันและเอาชนะมันได้และพี่แกก็ได้ทำลายแกนพลังงานของชุดมันด้วยแต่ก่อนที่มันจะโดนจับไป มันก็ได้พูดกับโทนี่ว่าแกนั้นแพ้แล้ว ในเหตุการณ์ครั้งนี้ไอ้แฮมเมอร์ที่ดูอยู่มันก็คิดอะไรดีๆออกแล้วละโทนี่ก็ได้มาหาไอ้แวนโก้อีกครั้งและได้บอกกับมันถึงข้อบกพร่องของชุดนั้นว่ารอบไฟฟ้ามันต่ำเกินไปถ้าเพิ่มรอบอีกนิดมันจะ work มากเลยนะและไอ้เวนโก้มันก็ได้บอกพระเอกว่ามันนั้นได้เอาชุดนี้มาจากพ่อของมันอันทอนเวนโก้และตระกูลของสตาร์ก็ได้ทำให้พ่อของมันไม่มีที่อยู่แถมมันก็ได้บอกด้วยว่าแค่ทำให้พระเจ้าหลั่งเลือดได้คนก็หมดศรัทธาแล้วมันก็แค่รอที่นี่อยู่เฉยๆรอให้คนทั้งโลกรุมอัดพระเอกและก่อนที่พระเอกจะออกไปมันก็ได้ทิ้งท้ายไว้ว่าฝังพาราเดียไว้กลางอกมันตายทรมานนะมึงระหว่างทางที่กลับบ้านนั้นโทนี่ก็อยากที่จะชวนเจ๊พอดไปเที่ยวกับเขามากแต่พอดก็ไม่ยอมไปกับเขาสักทีแหละครับในวันหนึ่งได้มีคนเอาข้าวให้กับไอแวนแถมในนั้นก็มีระเบิดอยู่ด้วยพี่แกก็ได้แอบหนีออกมาจากคุกนั้นและได้อัดผู้คุมจนและแถมก็ได้ระเบิดคุกสเลเทไปด้วยแต่จู่ๆไอเวนโก้ก็โดนจับตัวไปและเมื่อเขาตื่นขึ้นมาพี่แกได้โดนพาตัวมาหาไอแฮมเมอร์มันนั้นได้ขอคุยกับไอแวนเพื่อที่มันนั้นต้องการให้ไอแวนมาทำงานให้กับมันครับแต่ไอเวนโก้มันต้องการนกแก้วของเขาคืนไอแฮมเมอร์ก็ตกลงที่จะเอามันมาให้และไอเวนโก้ก็พร้อมที่จะทำงานให้กับมันเลยล่ะครับโทนี่ได้กลับมาหาข้อมูลของอันทอนเวนโก้ซึ่งเขานั้นเป็นนักฟิสิกส์ชาวโซเวียตที่แปรพักมาอยู่ฝ่ายสหรัฐในอดีตแต่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นจรชนจนโดนเนรเทศไปและไอแวนลูกชายของเขาก็เป็นนักฟิสิกส์ด้วยเช่นกันและโรดี้ก็ได้มาหาพระเอกเพื่อที่จะเตือนว่ากองทัพกำลังมาที่บ้านของเขาเพื่อที่จะเอาชุดโทนี่ไปแล้วนะเพราะที่โทนี่บอกว่าไม่มีใครมีวิทยาการนี้มันไม่จริงและโรดี้ก็ได้เห็นว่าพระเอกนั้นอาการทรุดหนักมาอีกด้วยไอแฮมเมอร์ได้พาไอแวนมาดูที่ทำงานของมันและได้ดูหุ่นต้นแบบของไอแฮมเมอร์มันนั้นต้องการชุดไอรอนแมนเหมือนของโทนี่และไอแวนก็จะทำมันให้ครับในคืนหนึ่งที่บ้านของโทนี่ก็มีงานเลี้ยงวันเกิดของเขาแต่ตอนนี้ร่างกายของเขานั้นก็ทรุดหนักกว่าเดิมอีกพี่แกก็ได้ถามนาตาลีไปว่าถ้านี่คืองานวันเกิดครั้งสุดท้ายคุณเธอจะทำอะไรเหรอคะเจ๊แกก็เลยตอบไปว่าทำอะไรกับใครก็ได้ที่อยากจะทำล่ะครับทำให้ในงานนั้นโทนี่ได้เอาชุดไอรอนแมนมาใส่เลยพอดก็พยายามจะห้ามพระเอกเอาไว้แต่ด้วยความเมาพี่แกได้ไม่ฟังใครเลยล่ะครับแถมเขาก็ได้ใช้พลังยิงมั่วไปหมดแต่แล้วโรดี้ก็โผล่มาพร้อมกับชุดไอรอนแมนไว้ทุกคนก็วิ่งหนีกันวุ่นเลยโรดี้พยายามห้ามพระเอกเอาไว้แต่ทางฝั่งของโทนี่ก็อัดพี่แกเลยไว้ทั้งสองก็ได้สู้กันอย่างเมามันอัดกันไปอัดกันมาจนบ้านแตกสลายขาดและแล้วทั้งคู่ก็ได้ยิงพลังใส่กันตูมจนทั้งสองนี่นอนแน่นิ่งไปเลยล่ะครับและพี่โรดี้ก็ได้พาชุดเกราะนั้นกลับไปยังกองทัพเลยแม่งเอาไปหน้าตาเฉยเลยมึงอะโทนี่ได้นอนแดกโดนัทอยู่ในที่แห่งหนึ่งและพี่นิกฟิวรี่หน้าโหดก็ได้มาหาพระเอกครับเขานั้นได้สังเกตเห็นที่คอของโทนี่ว่ามีรอยอะไรบางอย่างอยู่และแล้วเจนาตาลีก็โผล่มาที่จริงแล้วเจ๊แกนั้นทำงานให้กับนิกฟิวรี่และชื่อจริงของเธอมีชื่อว่าโรมานอฟฟิวรี่ก็รู้ครับว่าพระเอกนั้นป่วยเลยให้โรมานอฟแอบแฝงตัวเข้าไปทำงานกับโทนี่นิกมันก็ไม่พอใจมากที่โทนี่ยอมให้เพื่อนซี้เอาชุดเกราะนั้นไปหน้าตาเฉยและแล้วเจ๊โรมานอฟก็ได้ฉีดยาให้กับโทนี่เลยมันเป็นยาที่ช่วยบรรเทาอาการปวดของพระเอกแต่พระเอกก็ได้บอกฟิวรี่ไปว่า เขานั้นได้ลองมาหมดทุกท่าในโลกแล้ว แต่มันก็ไม่มีอะไรทดแทนพาราเดียมได้ และฟิวรี่ก็ได้บอกโทนี่ไปว่าที่เขามาที่นี่เพื่อที่จะบอกว่าโทนี่นั้นยังลองไม่หมดหรอกนะ ไอแฮมเมอร์ได้มาที่โรงงานของมัน เพื่อที่จะเอานกมาให้กับไอแวน แต่พี่แกก็ไม่พอใจเลยครับ เพราะว่ามันไม่ใช่นกของแวนโก้ ไอแฮมเมอร์มันก็เลยบอกพี่แกไปว่า อย่ายึดติดกับสิ่งของมากนัก หัดปล่อยวางซะบ้าง และมันก็ได้สังเกตเห็นหุ่นของมัน ว่าไอเวนโก้มันได้ทำหุ่นนี้เป็นหุ่นบังคับไม่ใช่ชุดสวม มันทำให้ไอแฮมเมอร์โมโหมาก แต่พี่ไอแวนก็เลยบอกมันไปว่า อย่ายึดติดกับสิ่งของมากนะ หัดปล่อยวางซะบ้างนะมึงอ่ะอ้าวเฮ้ยย้อนกูเฉยเลย โรดี้ได้เอาหุ่นนั้นมาให้หัวหน้าของเขาดู ไอหัวหน้ามันต้องการให้แฮมเมอร์มาอัปเกรดหุ่นนั้นครับ เพื่อที่จะเอาหุ่นนั้นไปโชว์ในงาน Stark Expo ในตอนนี้โทนี่และฟิวรี่ก็ได้มานั่งคุยกันที่บ้านอันพังเละเทะของโทนี่เขาก็ได้บอกว่าพระเอกนั้นยังไม่ได้ลองในสิ่งที่พ่อของเขาฝากเอาไว้ให้ และฮาเวิร์ดพ่อของโทนี่ก็บอกอีกว่าโทนี่นั้นสามารถหามันเจอ และสานต่องานของเขาได้ และฟิวรี่ก็บอกด้วยว่าเขานั้นรู้จักพ่อของโทนี่ดี เพราะว่าฮาเวิร์ดคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งหน่วยชิลและพวกเขาก็ได้เอากล่องใบหนึ่งมาให้โทนี่และให้โทนี่นั้นอยู่แต่ในบ้าน ห้ามติดต่อกับภายนอกและออกไปไหนเด็ดขาดด้วย กองทัพของทหารได้เรียกตัวไอ้แฮมเมอร์มา เพื่อที่จะให้มันเพิ่มอาวุธของหุ่นไอรอนแมนของโรดี้มันก็โชว์ปืนต่างๆของมันเลย และมันก็ได้โชว์หัวรบสุดไฮเทคของมันด้วย โรดี้ก็เลยบอกว่าเอาทั้งหมดนี้ติดเข้ากับชุดไปเลย โทนี่ได้มาเปิดกล่องใบนั้น เขาได้เห็นข้อมูลและงานต่างๆของพ่อเขาด้านใน พี่แกได้เอาเทปที่พ่อของเขาได้อัดเอาไว้มาดู และได้เห็นวิดีโอหนึ่งที่พ่อของเขาพูดเอาไว้ ว่าเขาได้สร้างงานเอ็กโปทั้งหมดนี้มาให้กับลูก และสักวันโทนี่จะมองมันออกว่ามันมากกว่างานจัดโชว์สิ่งประดิษฐ์ มันก็คือกุญแจสู่อนาคต แต่ที่เขายังทำไม่ได้ ก็เพราะว่าในยุคนั้น วิทยาการยังไม่เพียงพอ แต่สักวันโทนี่จะทำได้ และเขาก็ได้บอกทิ้งท้ายด้วยว่าสุดยอดผลงานของพ่อก็คือลูกนะโทนี่ ว่าแล้วโทนี่ก็ซิ่งรถออกจากบ้านไปเลย ระหว่างทางเขาก็ได้แวะซื้อสตรอเบอรี่ด้วยแหละเพื่อที่เขาจะเอามันมาขอโทษกับเจ๊พอดล่ะครับ แต่หารู้ไหมว่าสิ่งเดียวที่เจ๊พอดแพ้ก็คือไอ้สตรอเบอรี่นี่แหละ โทนี่ก็พยายามขอโทษเธอ แต่เธอก็ไม่สนใจพระเอกเลยสักนิดเดียว แต่ก่อนที่พระเอกจะกลับไปนั้น โทนี่ได้สังเกตเห็นโมเดลงานเอ็กโปที่ห้องของเขา พี่แกก็เลยยัดมันใส่รถและพาซิ่งกลับบ้านมาเลย พระเอกได้เอาโมเดลนั้นมาสแกนให้เป็นกราฟิก ตัดนู่นตัดนี่ออก และพี่แกก็เห็นว่างานนี้มันก็คือแผนร่างทาสตัวใหม่ที่พ่อของเขาคิดเอาไว้ เขาก็ได้เอาทุกอย่างมารวมกันและได้วิเคราะห์มันออกมา มันก็คือทาสตัวใหม่จริงๆด้วยไว้ว่าแล้วพระเอกของเราก็เริ่มสร้างขึ้นมาเลย พี่แกก็ทุบบ้านจนพังเละเทะไปหมด และได้ทำเครื่องผลึกรังสีขึ้นมา เจ้าหน้าที่โคสันก็มาพอดี โทนี่ก็เลยให้เขาช่วยแถมก็ได้เอาโล่ต้นแบบของกัปตันอเมริกา มารองเครื่องของเขาอีกด้วยล่ะครับหยาบกันชัดๆเลยมึงเนี่ย และเขาก็ได้เริ่มสร้างมันทันที โทนี่ก็ได้เปิดเครื่องผลึกรังสีนั้นจนบ้านพี่แกนี่พังเลยพี่แกก็ได้ยิงมันเข้ากับแท่นสามเหลี่ยมและแล้วโทนี่ก็ได้ท่าตัวใหม่ของโลกมาแล้วแถมมันก็เข้ากับเครื่องปฏิกรณ์ของพระเอกซะด้วยไอแฮมเมอร์ก็ได้โทรหาไอเวนโก้เพื่อที่จะเข้าไปดูงานของมันแต่เวนโก้ก็ได้บอกว่ามันนั้นยังทำไม่เสร็จเพราะว่าพี่แกนั้นกำลังแอบสร้างแส้อันใหม่ของมันล่ะครับทำให้ไอแฮมเมอร์ควันออกหูเลยเขานั้นก็เหลือทนกับไอเวนโก้แล้วที่มันไม่ฟังคำสั่งของเขาเลยสักนิดไอแฮมเมอร์ก็เลยพาคนมาอัดพี่แกเลยไอเวนก็ได้โทรหาโทนี่และมันก็ได้ฆ่าลูกน้องของแฮมเมอร์ตายหาไปหมดแล้วด้วยมันก็ได้บอกกับโทนี่ว่ามันนั้นได้เบิ้ลรอบตามที่พระเอกเคยบอกแล้วและมันนั้นกำลังทำให้สตาร์คต้องชิบหายเร็วๆนี้โทนี่ก็ได้แกะรอยสายนั้นจนรู้ว่าไอ้แฮมเมอร์มีเอี่ยวกับเรื่องนี้แน่นอนพี่แกเอาเครื่องปฏิกรณ์อันใหม่นั้นใส่เข้ากับตัวมันก็ทำให้อาการป่วยของเขาหายแถมแสงก็พุ่งออกมาเลยเว้ยที่งานของ Stark Expo ทุกๆคนก็ต่างมาร่วมกันในวันนี้เพราะว่าไอ้แฮมเมอร์มันกำลังโชว์หุ่นรบของมันให้กับทุกๆคนดูและแฮมเมอร์โดรนก็โผล่มามันมีทั้งทหารบกทหารอากาศและทหารเรือมีครบเลยแหละและมันก็ได้โชว์ผลงานชิ้นเอกของมันนั่นก็คือ War Machine ชุดไอรอนแมนที่ได้เสริมพละกำลังเข้าไปและแล้วโทนี่ก็ได้โผล่มาที่งานนี้ทุกคนก็กรี๊ดกันเลยทีเดียวพี่แกนั้นก็ได้มาบอกกับโรดี้ว่าตอนนี้นะมีเรื่องและทุกๆคนอยู่ในอันตรายนั่นก็เพราะว่าแฮมเมอร์ได้รวมหัวกับไอเวนโก้และแล้วชุดของโรดี้และหุ่นโดรนก็โดนเจาะไว้มันทำให้ปืนทุกกระบอกหันไปหาโทนี่เลยนั่นก็เพราะไอเวนโก้เป็นคนสั่งให้มันทำงานไงล่ะโทนี่ก็รีบบินหนีทันทีพวกหุ่นก็ยิงไม่ยั้งทุกคนก็วิ่งหนีกันวุ่นวายเลยล่ะครับทีนี้โทนี่ก็หนีพวกมันไปอย่างเร็วแฮมเมอร์นั้นมันก็งงเลยว่าหุ่นของมันนี่โดนยึดได้ยังไงวะเจพอดก็ได้มาหามันและได้ถามเรื่องราวทั้งหมดและแล้วเจโรมาโนก็อัดมันเลยไว้และได้ถามความจริงว่าทั้งหมดนี่มันเป็นฝีมือใครมันก็เลยยอมบอกความจริงว่าไอเวนโก้เป็นคนทำและมันหลบอยู่ที่โรงงานของมันเจพอดของเราก็ได้โทรหาตำรวจเลยล่ะครับไอหุ่นพวกนั้นก็ได้ทำลายสตาร์คเอ็กโปจนพังเละเทะไปหมดตูมตามตูมตามทางของแฮปปี้และโรมานอฟก็ได้มุ่งหน้าไปจับไอเวนโก้ด้วยชุดของโรดี้ก็กำลังยิงใส่พระเอกอย่างเมามันโอ้โหและตุ้มแปะเจโรมานอฟกับแฮปปี้ก็ได้บุกมาที่โรงงานโรมานอฟก็อัดพวกมันไม่ยั้งเลยแถมเจ๊แกก็สู้เก่งมากด้วยจนพวกมันนี่แน่นิ่งไปหมดเลยล่ะครับไอแฮปปี้ได้จัดการพวกมันไปแล้วคนหนึ่งแต่ทางฝั่งของเจ๊ขาโหดโอ้โหเยอะแยะโทนี่ก็ได้ล่อมันเข้าไปในลูกโลกจนทำให้พวกหุ่นชนเละเทะไปหมดตุ้ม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 และเมื่อโรมานอฟถึงห้องของมันปรากฏว่าไอเวนโก้ได้หนีไปแล้วโทนี่ก็กำลังบินอยู่แต่วอลแม็กชิงก็พุ่งมาพี่แกจนตกเลยทั้งสองอัดกันไม่ยั้งตุบตับตุบตับแต่แล้วเจโรมานอฟก็สามารถ reboot ชุดเกราะของโรดี้ได้สำเร็จเจโรมานอฟก็ได้บอกว่าตอนนี้ร่างกายของโทนี่กลับมาเป็นปกติและพระเอกก็จะไม่ตายแล้วเจพอดของเราก็ของขึ้นเลยแกจะเป็นอะไรตายวะเฮ้ยทำไมถึงไม่บอกฉันล่ะเนี่ยโรดก็ได้ตื่นขึ้นมาเขานั้นก็ได้ขอโทษพระเอกเลยที่เขานั้นได้แอบเอาชุดไปแต่จู่ๆไอ้หุ่นโดรนก็โผล่มากันเต็ มเลยละเว้ยมันได้เวลามาแล้วทั้งไอรอนแมนและวอร์แมชชีนก็อัดพวกมันไม่ยั้งปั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 งกราดยิงกันร้อยนี่ลวงแต่แล้วโทนี่ก็ได้ใช้เลเซอร์อัดพวกมันจนตายห่าไปหมดเลยและไอแฮมเมอร์มันก็โดนตำรวจนั้นจับไปสมน้ำหน้าแล้วมึงอ่ะพอดก็ได้สั่งทีมงานเรียบเคลียร์งานนี้ให้เรียบร้อยและเธอก็จะอยู่ที่นี่จนกว่าเรื่องจะจบแต่แล้วหุ่นตัวหนึ่งก็ได้โผล่มาไว้มันก็คือไอ้เวนโก้แถมมันได้อัปเกรดชุดของมันแล้วด้วยโรดี้ก็คิดที่จะจัดการมันด้วยอาวุธสุดเจ๋งของไอ้แฮมเมอร์และผลก็คือเละไม่เป็นท่าล่ะครับปั้นเพลือดิและทั้งสองฝั่งก็ปะชนะกันอย่างเมามันแต่แส้ของมันนั้นก็แรงมากและไอ้เวนโก้ก็อัดทั้งสองจนเละเลยและมันก็ได้จับโรดี้และโทนี่เอาไว้แต่โทนี่ก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะเขาและโรดี้ก็ได้ยิงลำแสงใส่กันและแล้วก็ตูมระเบิดเถิดเทิงเลยทำให้ไอ้เวนโก้แน่นิ่งไปเลยล่ะครับแต่แล้วมันก็ได้วางแผนไว้อีกหุ่นทุกๆตัวก็ได้มีสีแดงขึ้นก็เพราะว่าพวกมันกำลังจะระเบิดไว้โทนี่ก็รีบบินมาช่วยนางเอกเลยในขณะนั้นมันก็มีหุ่นอยู่ข้างเพปเปอร์ด้วยแต่โทนี่ก็ได้ซิ่งมาอย่างเร็วและเขาก็ได้ช่วยเธอไว้ได้และก็ตูมและตุ้มเปทั้งงานเลยครับเจ๊พลนั้นก็เครียดมากจนเธอนั้นขอลาออกเลยทั้งสองก็ได้เถียงกันไปเถียงกันมาโทนี่ก็ได้ขอบคุณพอดและทั้งสองก็ได้จูบกันอโบจะบากันเลยสยุมกรุยสยุมกรุยแต่โรดี้ก็ได้มาขัดจังหวะทั้งคู่เอาไว้แถมพี่แกก็ไม่ยอมให้ชุดคืนกับโทนี่ด้วยโทนี่ก็ได้บอกกับเจ๊พอดครับว่าเขานั้นไม่ยอมให้พอดนั้นลาออกหรอกเรื่องราวก็ได้ผ่านหลังจากนั้นมาหลายวันโทนี่โดนนิกฟิวรี่เรียกตัวมาและเขาก็ได้บอกว่าโรมานอฟนั้นได้ประเมินเกี่ยวกับโทนี่และผลประเมินในการร่วมทีมอเวนเจอร์ไอรอนแมนผ่านแต่โทนี่สตาร์กไม่ผ่านล่ะครับฟิวรี่ก็เลยบอกว่าอยากให้โทนี่นั้นเป็นแค่ที่ปรึกษาดีกว่าและไอ้หน้าจืดกรรมาธิการก็ได้มามอบเหรียญกล้าหาญให้กับโทนี่และโรดี้พระเอกก็สะใจเลยสิที่เอาคืนให้กรรมาธิการได้แล้วเว้ยเฮ้ยและเรื่องราวของไอรอนแมนมหาประลัยคนเกาะเหล็กที่โคตรมันก็ได้จบลงไป End credit ณใจกลางทะเลทรายแห่งหนึ่งที่ร้อนระอุเจ้าหน้าที่โคสันได้มาที่นี่ก็เพราะว่ามีคนรายงานว่ามีวัตถุประหลาดได้ตกลงมายังโลกและมันก็คือค้อนโยเนียไงล่ะจบครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องไอรอนแมนภาค 2 นะครับเสียงอาจจะไม่เต็มที่นิดนึงนะครับเพราะว่าคอแหบไปนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับฝากติดตามเพจและช่องอื่นๆของผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนนะขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับผมไปละจุ๊บๆ